ตรงนี้พับมาข้างหน้าพับแล้วก็รีด
เอาลูกวางค่ะ
พอกระดาษมันซ้อนกันสองชั้นก็พับแล้วก็รีดไปข้างหลังอีก
เออพับครึ่ง
แล้วก็พับกลับไปข้างหลัง เราจะเห็นว่าเป็นคล้ายๆกับหลังคาบ้าน แต่เราจะจับ กางออกมาแล้วก็ ดันไปเก็บเอาไว้ ข้างใน ดันสามเหลี่ยมตรงนี้ตรงมุมเนี่ยไปเก็บไว้ข้างใน นะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังก็จะเรียบนะครับ คุณครูลองสังเกตข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะที่มีเส้นประนะแล้วก็มีแถบว่างๆเนี่ย หนึ่งเซนเนี่ยเราจะพับขึ้นไปตามรอยประ พับฐาน ของร้านค้าพับขึ้นไป พลิกกลับไปด้านหลังก็พับขึ้นไปอีกเช่นกัน แผ่นกิจกรรมนี้เราก็คงต้องอาศัยเวลาว่างจากการงานของเราทั้งหมด มาทำมาเตรียมนะ เอาละ ต่อไปเราจะใช้กระดาษ เอ สี่ มาทำเป็นฐาน
เอาลูกเขาไปแล้วสองงานเลยสิไปสู้
กระดาษเอสี่ เราพับครึ่งกระดาษเอสี่
นี่ไงเอาอีกเลยเนี่ยที่แม่นี่ไง
นะ พับครึ่งพับให้อ้วน กระดาษ เอ สี่ ก็ลองพิจารณาดูว่าบางส่วนถ้าไปทำจริงๆแล้วอาจจะเปลี่ยนเป็นกระดาษใช้แล้วก็ได้ กระดาษ reuse ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้กระดาษใหม่ทั้งหมด นะฮะ อันนี้พอเราพับครึ่งแบบนี้แล้วนะ คุณครูดูเดี๋ยวผมจะใช้ปากกาขีดให้เห็น นะ อันนี้คือแนวพับครึ่ง ไม่ต้องไม่ต้องทำตามก็ได้ตรงนี้นะ ผมขีดให้เห็นเป็นแนวเอาไว้ นี่คือแนวพับครึ่งนะครับ จากนั้นก็นำร้านค้าของช้างน้อยเนี่ยมาวาง บนกระดาษ เอ สี่ วางลงไปแล้วให้คุณครูดูตำแหน่ง นะครับ ตำแหน่งของ ของหลังคา กับตำแหน่งของฐานร้านร้านค้าเนี่ยเป็นอย่างไร สันของหลังคาอยู่ตรงไหนครับ ดูให้เข้าใจ
ขอบกระดาษ
เออพอดีกับขอบกระดาษ นะ วางลงไป สันของหลังคาให้พอดีกับขอบกระดาษ นะ จากนั้นก็นำกาว กาวเนี่ยเราจะมาทาตรงแถบ แถบหนึ่งเซนที่เราพับขึ้นมานะ ทา ลงไปเหมือนกับทาลิปสติก นะ ทาลงไป ทาไปบนแถบหนึ่งเซนที่พับขึ้นมานี่นะครับ ดูให้เข้าใจนะครับ บนแถบนี้ ทาไป แล้วก็พับกระดาษ เอ สี่ อีกด้านหนึ่งมาปิดทับ จริงเขาเลิกแค่สองทุ่มคุณครูก็บอกทางบ้านว่าเลิกสามทุ่ม หมายความว่ายังไง <laughs> เผื่อแล้วเผื่อ อ่ะต่อไป เปิดอีกด้านหนึ่งนะ พอเปิดอีกด้านหนึ่ง นะ เราก็ทากาวตรงแถบหนึ่งเซน เปิดอีกด้านหนึ่งนะ ทากาวตรงแถบหนึ่งเซน แล้วก็ ปิดกระดาษ เอ สี่ ลงไป พอฐานของร้านค้า ติดไปบนกระดาษ เอ สี่ พับครึ่งแล้ว เราก็เปิดออกมาร้านค้าก็จะเป็นอย่างไรครับ ตั้งขึ้นมา ตั้งขึ้นมาเพราะว่า ฐาน ทากาวโดยห่างจากกึ่งกลางหนึ่งเซน มันจะไม่ชิดนะครับ คุณครูลองสังเกตดู เห็นไหม ฐานของร้านค้าเนี่ยจะไม่ชิด นะครับ เพราะว่าถ้าชิดกึ่งกลางกระดาษมันจะไม่ตั้งขึ้นมา ดังนั้นความสำคัญก็อยู่ที่เวลาเราวางร้านค้าของช้างเบิ้มไปเนี่ย ก่อนที่จะทากาวก็คือต้องวางให้สันหลังคาชิดขอบกระดาษ อันนี้ทำเพื่อให้เห็นว่าถ้าสำเร็จแล้วจะเป็นแบบนี้ ส่วนที่ยังไม่สำเร็จ หรือว่าส่วนที่เด็กจะต้องไปต่อเติมคืออะไรครับ อ่า ระบายสีนะ แต่ทีนี้ถ้าทำแบบนี้แล้วคุณครูอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะระบายสีสะดวกหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม สะดวกไหม ดูเหมือนไม่ค่อยสะดวก ทำแบบนี้ครับ จับบางคนอาจจะให้เด็กระบายสีก่อนก็ได้ แล้วก็เอางานของเด็กมาติดแบบนี้ แต่ถ้าเราอยากจะเตรียมตรงนี้ไว้ก่อน เตรียมได้ครับ แล้วเวลาแจกเด็กเนี่ย ให้คุณครูจับสันของหลังคาขึ้นมา แล้วก็ปกสองข้างนี้ ให้เราเรียกว่าเป็นปกแล้วกัน เพราะว่ามันเหมือนกับปกหนังสือใช่ไหมครับ จับปกมาเจอกันแบบนี้ อ่า มันก็จะราบลงไปได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เห็นไหม จับปกพลิกมาเจอกัน
อืม
มันก็จะวางราบลงไปได้ จากนั้นก็ให้เด็กๆต่อเติม อ่า ตรงนี้มีที่ว่างใช่ไหม ด้านในปกเนี่ย
หลังคา
เราก็ทำเป็นทางเดิน นะ
ผู้เข็น
ช้างเบิ้มอยากจะขายอะไรล่ะ
เขาวาดรูปลายเส้น
ตอนนี้มีร้านเป็นของตัวเองแล้ว
แน่วแน่ดิ
อ่า ขายอะไรครับ
ขนมเค้ก
ขายขนมเค้ก อ่า
น่ารัก
ขายขนมปังอืม
ขนมปัง อ่ะ
ก็คือไปเปิดร้านเบเกอรี่นั่นเอง
เขาวาดน่ารักจังอ่ะ
อืม
อ่า มีชั้นวางสินค้า อ่า แล้วก็วาด อ่า
เขาเป็นนักวาดภาพประกอบนะมั้ง
มีบาเก็ตขายขนมปังฝรั่งเศส อืม ขายคุกกี้ อ่า เอาคุกกี้ใส่ชามเอาไว้ อืม
มีขนมปังรูปยังกะเห็ด
เห็นไหม
มีอยู่ในนั้น
นี่คือร้านค้าของช้างเบิ้ม ร้านค้าของช้างน้อย
ก็ได้
แต่ถ้าเราพลิกกลับไปอีกด้านหนึ่ง มันว่างเปล่าใช่ไหม ปล่อยให้ว่างเปล่าไปอย่างนี้ก็ได้ แต่คุณครูสามารถทำแผ่นว่างเปล่าแบบนี้แจกเด็กได้ไหม ไม่ต้องไปซีล็อกเนี่ย แจกนี่แหละ ทำโครงสร้างของบ้านของร้านนี่แจกเด็กๆไปนะ แล้วก็ให้เด็กทำอะไรครับ
เด็กๆไปวาด
วาด วาดเป็นอะไร
บ้าน
วาดเป็นบ้านก็ได้ บ้านของเขาเองก็ได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นร้านของช้างเบิ้มนะ อืม แล้วแต่ว่าใครจะออกแบบบ้าน เป็นอย่างไร
<laughs> ดูหน้าเลย
นะ
หน้าเต่า
แน่นอน
จำเป็นไหมว่าจะต้องใช้กระดาษ เอ สี่ ตลอดไป
ไม่
ไม่
ไม่จำเป็นนะครับ
จำเป็น
ไปใช้กระดาษใหญ่กว่านี้เล็กกว่านี้ นะ เดี๋ยวจะให้ดู ตัวอย่าง ตัวอย่างที่คุณครูไปต่อยอด ขอให้คุณครูต่อยอดจากร้านค้าของช้างเบิ้ม คุณครูดูนะ
อ๋อเป็นโน
เป็นยังไงครับ อันนี้
เป็นโน
ทำเป็นอะไรครับเนี่ย
เป็นบ้าน
เป็นโน
ทำเป็นบ้าน
หมู่บ้าน
บ้านอ๋อ
อันนี้บ้านไม่กี่หลังเอง
อ่าอ่า
นะ มีบ้านอยู่แปดหลัง
จริงๆทำเป็นบ้านเปล่าๆให้น้องวาดนี่ได้ไหม
อืม
มันน่ารักนะเป็นลุง
ฝีมือแบบเด็กๆนะ ซึ่งคุณครูเรียนแบบได้เหมือนมาก
<laughs> เรียนแบบเด็กๆใช่ไหมคะ
เพราะว่าคุณครูดูเด็กระบายสีบ่อยใช่ไหม ก็เลยซึมเข้าหาตัวเอง นะ
อืม
ดูเผินๆ อย่าคิดว่าเด็กอนุบาลนะ เป็นผลงานคุณครู นะ แต่ก็มีชีวิตชีวาใช่ไหม
ใช่สีสัน
อ่าเป็นผลงานที่มีชีวิตชีวายิ่งมาอยู่รวมกันเยอะๆ ก็จะกลายเป็นหมู่บ้านนะที่น่าอยู่ เป็นหมู่บ้านที่สดใส อ่า ลองดูซิ อ่า
อืมบ้านเยอะเออ
ถ้าเกิดมีบ้านหลายหลังแบบเนี้ยนะ ยี่สิบ สามสิบหลัง สี่สิบ ห้าสิบหลัง การจัดวางการจัดเรียงแต่ละวันอาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็ได้ นะ สองสามวันก็เปลี่ยนใหม่ ให้เด็กๆลองดูซิว่าจะ ทำเป็นบ้านจัดสรรหรือว่าจัดสรรบ้าน แบบไหน ทำเป็นถนนบ้างได้ไหม
ได้
คุณครูอาจจะทำเป็นแนวถนนเอาไว้ก็ได้นะ อ่า แล้วก็ให้เด็กๆเอาบ้านเนี่ยมาวาง อย่างที่บอก ถ้าเกิดมีหลายๆขนาดก็จะยิ่งสนุก นะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นขนาดเดียวกัน อ่า มาดูมุมใกล้ๆบ้าง
เป็นรถแยกกัน
อาจจะเอาตุ๊กตา เอารถ เอาของเล่นมาวาง ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างทั้งครูแล้วก็เด็กๆ
ม่วง
ดูสิ เห็นว่ามีชีวิตชีวาทั้งนั้นนะครับ อ่ะ พอแล้ว